สวัสดีเพื่อนๆ มื้อนี้เฮาสิพาเพื่อนๆ กินข้าวอิ่มแล้ว เฮาสิพาเพื่อนๆ บ่มกล้วย กล้วยเคียอยู่หลังบ้านมันแก่แล้ว มันเป็นกล้วยหอมทอง เฮาสิพาเพื่อนๆ บ่มแบบวิธีธรรมชาติ โดยการบ่มด้วยต้นใบก้ามปู หรือว่าภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าต้นสำสา ปะ ไปบ่มเนาะ มาเอาต้นใบสำสา หรือคนภาคกลางเขาสิเรียกว่าต้นก้ามปู เอาใบมันไปบ่มกล้วย มันเป็นวิถีสมัยเก่าที่พ่อแม่พาเฮ็ด เพราะว่าตะกี้มันบ่มีแก๊สบ่มกล้วย มาตัดใส่สำสา นี่ล่ะ ครั้งแรกที่เอาใบสำสาบ่มกล้วย ได้ประมาณนี้ก็สำหรับกล้วยเคียหนึ่งพอดี ปะ อันนี้คือใบสำสาหรือว่าใบก้ามปู ภาษาบ้านเฮาแต่ละถิ่นก็เอิ้นบ่คือกัน หรือว่าภาษากลางเขาเอิ้นว่าต้นจามจุรี บัดนี้เฮาสิพาเพื่อนๆ บ่มกล้วย เอาใบสำสาเข้าไป รอก้นถุงจักหน่อย จากนั้นเฮาก็เอาเคียกล้วยนี่ละ ทั้งเคียนี่ละ บ่ต้องตัดมันละ เข้าไปในถุง แล้วก็เอาใบสำสาอีกเข้าไปคือกัน แบบนี้ เสร็จแล้วเฮาก็มัดปากถุง หาแนวมามัดปากถุงแบบนี้ เก็บไว้ประมาณบ่เกินอาทิตย์หนึ่งก็สิสุกเหลืองทั่วกันดี นี่ เอาใบสำสากับ มีสองอย่างเท่านี้แหละ ใบสำสากับอันกล้วย แล้วก็ถุง แล้วก็มัดปากถุงไว้ บ่ถึง 7 มื้อดอก กล้วยมันก็สิสุก แล้วรอมาเบิ่ง 7 มื้อว่ากล้วยมันสิสุกบ่ เพื่อน หลังจากที่เฮาบ่มกล้วยเสร็จแล้วเนาะ กล้วยหอมเสร็จแล้ว เฮาก็ย่างมาเล่นหลังบ้าน มื้อเช้านี้ก็ เฮาเอาข้าวไปสีมื้อก่อนนี่ มื้อเช้าเพิ่นก็เอาข้าวจากโรงสีมาส่ง อยู่หลังบ้านเฮานี่สิมีต้นสำสาอยู่สองสาม สามต้น อยู่หน้าบ้านต้นหนึ่ง เขาว่าต้นอันนี้มันเป็นปุ๋ย เขาสิเอาไปเป็นผสมกับดินกับแกลบ ไปหมักเป็นปุ๋ยขาย เป็นดินขาย มีสามต้นนำกัน เฮาก็เลยอยากทดลองว่าถ้าเฮาสิเอามาบ่มกล้วยนี่ คือจั่งสมัยตะกี้นี่ เพราะว่าเฮาบ่มีแก๊สหมักกล้วย เดี๋ยวสิพาเพื่อนๆ ย่างไปเบิ่งหลังบ้าน ข้างนี้ก็สิเป็นหญ้าในที่เฮาปลูกไว้ให้งัว ตอนนี้ก็เปิดน้ำใส่ กำลังเขียวงาม ว่าสิตัดไปให้งัวจักมื้อใดบุ สิได้เริ่มตัด ให้มันเกิดใหม่ ให้มันโป่งใหม่ อันนี้ก็เป็นหญ้าใน ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เกิดบ่ค่อยสม่ำเสมอกัน ต้นใหญ่ก็ใหญ่ ต้นต่ำก็ต่ำ ข้าวโพดพวกนี้มันสิเป็นฝักน้อยๆ ฝักลีบๆ เนาะ เคยไปซื้อกิน ฝักน้อยของมัน มันสิรสชาติสิเป็นหวานๆ ออกหวานๆ บ่คือข้าวโพดที่เฮาปลูกกินเป็นฝัก เสร็จภารกิจเฮาแล้ว เฮาก็สิได้ไปเฮ็ดหน้าที่ของเฮาต่อ มื้อนี้ก็บ๊ายบาย